มีความสุขถามว่าคืองานมันหนักไหมมันหนักถามว่าช่วงเวลานั้นมันก็ต้องผ่านไปสักวันหนึ่งเวทีนี้นะคะมันเปิดโอกาสให้เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้พูดคุยกันเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้เริ่มต้นแล้วล่ะเริ่มต้นที่จะ ร่วมมือกันนะคะคือถามว่ามันจะแก้ได้ทันทีไหม มันก็ คงต้อง ช่วยกันแล้วก็ต้องร่วมมือกันนะคะ
คนนะคะ ความแตกต่างต่างกัน อายุ พฤติกรรม เพศ วัย ทัศนคติ มุมมอง เราก็พยายามที่จะเข้าไปแนะนำเขา ให้เขาเนี่ย รู้ว่าสิ่งใหม่เนี่ย คุณให้เขาเชื่อว่ามันทำได้นะ ทำได้ให้เห็น ให้เขาเห็นว่าระบบมันเปลี่ยนไปอย่างนี้ เราต้องทำได้แน่นอน กิจกรรมนี้เป็นเวทีที่ทำให้เราได้แชร์ ประสบการณ์กัน แชร์ความรู้ แชร์ปัญหาที่หนักอกหนักใจ แล้วก็เอาตัวนี้เป็นแนวทางในการ ทำงานในการพัฒนาสถาบันของเรา
ครั้งแรกที่ได้รับหนังสือเชิญอาจจะงงๆว่ามาทำไมไม่เห็นประโยชน์ อาจจะเหมือนครั้งเดิมๆหรือเปล่า แต่พอได้มาจริงๆก็จะได้รู้ว่าเรามาเราได้เห็นความคิดของคนอื่น ได้เปิดใจกัน ได้รู้ว่า เราไม่ได้เหนื่อยคนเดียว คนอื่นก็เหนื่อยเหมือนกัน ทุกคนทำงานในหน้าที่ของตัวเองแล้ว แต่ว่า ก็อาจจะมีมุมที่ยังไม่เข้าใจกัน ถ้าเราได้มาคุยกัน ได้เห็นนโยบายของผู้บริหาร ความชัดเจน ความมุ่งมั่น ความตั้งใจของอธิการของเรา จะทำให้ทุกคนมีพลังที่จะทำงานต่อไปได้ค่ะ
ต้องมาครับ เพราะผม เห็นการจัดโครงงานแบบนี้เยอะมาก วิศวะก็จัดสถาบันก็จัด ไม่เคยเห็นทางผู้ใหญ่เนี่ย เอาสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำออกไปเป็น รูปธรรมทันที ผมหวังว่าเลยนะครับ จากวันนี้ที่เห็น สิ่งที่จัดทำ KMITL One เนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์มาครับ ไม่มาแล้วจะเสียใจ